เจ้าจากพี่ไป ห่างพ้นไกลพระนอมลืมอมใส่ผ้ากะออมปากบัวพร้อมและหัวหน้าดอน ไปใต้เคียงด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดโอ้แม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีทายทอน ไล่คุบเขียดน้อยพลาดไปถูกแก้มงามงอนพี่ยังห่วงเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็น ต้นกระโดน อ้ายยืนเคยพ้น เคยเถียงนาน้อยเอง คอยกันลืมเนื้อคือกันละอายเอ้ย ไปใต้ เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดโอ้แม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีทายทอนไล่คุบเขียดน้อยพลาดไปถูกแก้มงามอ่อนพี่ยังห่วงเจ้าก่อนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นลังคนต้นกระโดด อยากตนพ้นให้ตายซ้ำสา อยู่ทำไมอยู่ก็อายเขียดจะนาเกิดมาด้อยวาสนารักครั้งเดียวก็ช้ำชอบใจ ขอบคุณครับอาจารย์สุดยอดครับ
เอาเจ้านี่เสพูดดวนเพลงกันวันที่นี่เออ เอาระหว่างเพลงสมศรีกับเพลง อกหักเพราะรักเมียจะเลือกกับเพลงอะไร
ผมเพลงอะไรก็ได้
คุณเป็นคนที่ไหนนี่
ผมเป็นคนกทม
เป็นคนกทม
ครับ
กรุงเทพมหานคร
กลางธงมหาสารคาม
นี่ถ้าใครอยากโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมล่ะ
ทำไม
มานอนท้องช้าง
มันคนละช้าง
อันนี้
เดี๋ยวเมื่อ
เอาอะ ฮะ
ไปถึงยังตอดมากกว่าเนี่ย
ยังตอน
มันก็เป็นหนามมีอย่างเช่น
โอ้เขาแต่งให้มันเข้ากับลูกกับทรงผมมันวะ
โอ้ ย
แต่งสไตล์คุณคู่
นี่นะ
จ้า
คู่หยังล่ะแม่
พูด
Featuring กัน
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเจริญเจริญจะนับจะนับทุกท่านครับผม
ออกกุลออกกุล
ครับผม
อะไรจะรับจะรับ
เจริญจรับจรับ
จะรับจะรับเนี่ยอะไร
ฮะ
จะรับจะรับเนี่ยอะไร
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
โอ้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม
ได้ เมื่อคืนนี่ฝนตกน้องบักกันนี่ละนี่
ฮะ
ไฟว่าอายุ ฝนกบคือออกมาแต่มันฝนตกกบจังออก
ไม่ใช่กบ
อะไรอ่ะ
เขาเนี่ยมาพร้อมกับความโชคดีนำความชุ่มฉ่ำ
อืม
มาหาพี่น้องทั้งอำเภอเมืองสวง
ครับ
มาเมื่อคืนนี้ ผมมาเมื่อวานนี่เนาะ
มือก้อนมือก้อน มามือก้อน
มาเมื่อก่อนนี่ ออกไปฝนตกพอดีเลย
มันก็ฤดูของมันเนาะ
อยู่บ้านสาวแห่
ฤดูของเขาดิ
ฤดูไผ่ฤดูฝนหรือฤดูกบ
ฤดู ฤดูฝนกันฝนตกกบสิออกเลย
อ่ะมาโซเฟียมาลูกมาบัดที่นี่สิมาฟังรุ่นหน่อยเขาลองเพลงเก่าบัดที่นี่
ครับ
เออไม่ยังผู้หนึ่งอยากน้ำยังบัดที่นี่เอาเอาเอา
ฮะ
โอ้ย
โอ้บ่เกี่ยวพะนะ
อุปกรณ์อุปกรณ์
อุปกรณ์อุปกรณ์บอกเกี่ยว
เอายืนเท่ๆยืนเท่ๆยืนยืนคำเดียวเท่ๆ
เขาก็มาเขาก็มา
เออยืนคำเดียว
ยืนคำเดียวเท่ๆอ่า
เจ้าหูจักซื้อเพิ่นไป
เสื้อวางไหน
อะไร
เหย้าเป็นตะเบิง
ซื้อยังอ่ะ
ซื้อเหย้าเป็นตะเบิงเนี่ย
โอ้ยขันยาวเป็นตะเบิงขันเสื้อขันเสื้อเหียนได้บ่ที่นี่
เนี่ยเป็นตะเบิง
ฮะ
ขันเสื้อเสื้อเหียนได้บ่นี่
เอาเฮียนก็เฮียนแล้วนี่แหละพ่อโจตั้งให้ดิ
นี่
เนี่ยเจ้าเป็นตะเบิง
พ่อโจเป็นผู้ตั้งให้นะ
บ่มันกินอาหารบ่หรือกินเขียดกินกบ
พวกอาหารเม็ด
โอ้
ไปแน่
มาน้องโซฟา
เฟีย
เพียเพียโอ้ยเออเออไอ้ทอกเนี่ย
ขันโซฟาของพี่วุ้งหญิงพุ่น
<laughs> ใครไม่สบายบ้างวันนี้นะ
ทำไมบ้าง
ไปยัง
จะพาไปขี่ชิงช้า
ทำไมฮะ
ขี่ชิงช้าแล้วจะสบาย
โอ้
ทำไมตรงไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเห็นตะโบด
ขี่รถไปขี่รถไฟล่างบุญวัง
ข้างหลังข้างหลัง อ่ะโซเฟียเพลงอะไรลูก
ทุ่งลุยลายค่ะ
โอ้ผลงานเพลงนี้
สาวทุ่งลุยลาย
อาจารย์ใจเล่นได้ไหม
โอ้โหจันใจ
จากอีสานบ้านนาไหม
เพลงของพี่เย็นจิตพรทีวีเนาะเพลงนี้
อาจารย์
หลายปีแล้ว
อาจารย์ใจโบกมือบอก
โอ้ยปุ่ น
bye bye
อาจารย์ใจ หัดเล่นครั้งแรกก็เพลงนี้เลย ทุ่งลุยลาย
ตอนตอนเพลงนี้ดังนี่พรมยังพรมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อ๋อเหรอ แล้วเราอ่ะ
พี่ เป็นวัยรุ่นผมยังไม่เกิน
จากนั้นทุ่งลุยลาย จากจอ กลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองมาคิดฮอดตอนหนาวก็ร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจก็ได้ไหม อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงก็ได้แกล้งพิษภัยยังคงจำเสียงสำเนียงผู้เบากล่อมใจ ก็เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแหลกรา ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ลูกเขาเนี้ยยังเปลี่ยวใจ ตอนแม่ ไอ้สูงไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางหากว่าไอ้รับฟังนับแต่รายการเปิดเพลงที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง ที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเทพทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรา ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้สูงไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางหากว่าไอ้รับฟังนับแต่รายการเปิดเพลงที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเทพทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรา ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ขอบคุณค่ะ
นี่โซเฟียครับเด็กน้อยวัยสิบสองปี นะเอาเน่ๆมาลูกเพลง
มานี่ก่อนโซเฟียมานี่ก่อนลูกถามนิดนึง โซเฟียอายุกี่ปีแล้วเต้ลูก
สิบสองค่ะ
โซเฟียสิบสองปี ยาวยาวมึงเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ แล้วทำไมมึงไม่สูงเหมือนเขาอ่ะ
ว่าสูงแต่สมองหลายได้ไหนเพื่อนนี่
โอ้คือวางสั่นพอ
โอ้ยพูดคือวางสันเอา
หมอจักไหลจะหน่อยตื่นเศร้ากันมาเต็มตาเลย
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามัน
เป็นยัง
อ่า
เห็นว่าจังสีเป็นเจ้าของร้านขนมครกเด่น
นี่นะ
เออ
ปาดเธอเจ้าของธุรกิจตัวนี้
ใช่
ปาด
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
กระเบื้องเพียงเนี่ยมันเป็นคนแค่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันคนละความหมาย
นี่ อันไหนว่ายังไง